สวัสดีค่ะ น้องเนเน่ มนัสวีโตเศรษฐี ตัวแทนฝ่ายขายจากบริษัท Entech Security and Rescue และ
ครับผมนะครับนายสุรศักดิ์กันหาลึกนะครับชื่อเบียร์ครับเป็นฝ่าย support ของ Entech Security and Rescue นะครับ
จะพาทุกท่านมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าเครื่องอัดอากาศแรงดันสูงรุ่น PE100 TW ขับเคลื่อนโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเฟสเดียว ภายใต้แบรนด์ Bauer จากประเทศเยอรมนีค่ะ
เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับว่าแน่นสมบูรณ์หรือเปล่าพวกนี้ครับตัวเช็คกรองอากาศเรียบร้อยตัวฟิลเตอร์แล้วก็ตัว drain วาล์วนะครับสองตัวนี้เราปล่อยอากาศออกเสร็จปุ๊บเกจจะตกที่0 บาร์นะครับ ตอนนี้ก็คือเครื่องเรายัง off อยู่เราก็ทำการปิด แล้วก็ตัวนี้เราก็ขันเข้ากับตัวถังอัดอากาศเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ปิดไว้ล็อกตัวของถังเราก็ยังไม่ได้เปิดวาล์วแล้วก็ยังล็อกไว้อยู่โอเคเกจก็ยังเป็นศูนย์นะครับทีนี้เครื่องของเรานะครับก็พร้อมใช้งานแล้ว on ระบบได้เลยตัวนี้นะครับก็สร้างกำลังอัดอากาศอย่างผมจะยกตัวอย่างนะครับอย่างถังของเราสมมติผมยกตัวอย่างเป็น 6.8 ลิตรเราก็เอาไปคูณกับแรงดันของเครื่องที่300 บาร์ครับก็จะตกอยู่ประมาณ 2,000 ลิตรอากาศ 2,000 ลิตรแล้วก็ไปหารจำนวน100 ลิตรต่อนาทีโอเคเราก็ใช้เวลาประมาณ20 นาทีในการอัดครับผมพอเครื่องตัวนี้ทำงานครับแรงดันบาร์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอได้ประมาณสัก150 บาร์นะครับเกจของถังเราก็เริ่มเปิดให้ fill สารอากาศเข้าในถังนะครับจะใช้เวลาประมาณ20 นาทีในการอัดเราก็ล็อกไว้สร้างกำลังอัดไปถึง300 บาร์เราก็อัดเข้าในถัง พอเวลา20 นาทีนะครับทุก10 นาทีเราจะมีการ drain อากาศและน้ำมันและน้ำตรงนี้ออกชุดกรองของเสียครับเป็นพวกน้ำพวกอากาศมีแหล่งปนเปื้อนของน้ำออกมากับน้ำมัน10 นาทีเราก็ล็อกไว้ปุ๊บแล้วก็อัดต่อพอได้ปริมาตรของถังที่เราต้องการทำการล็อกที่บรรจุอากาศพอล็อกเสร็จปุ๊บตรงนี้บรรยากาศแรงดันเรายังค้างอยู่ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับในส่วนนี้มันมีแรงดันบาร์อยู่หรี่ตัวนี้สามารถหรี่ drain อากาศออกได้ ทั้ง3จุดเลยครับแรงดันก็จะตกลงเรื่อยๆพอตกลงใกล้ใกล้สุดนะครับเดี๋ยวประมาณสัก30เราก็ทำการ off ระบบปิดสวิตช์โอเคพอปิดสวิตช์เสร็จตัวนี้หรี่จนเป็นศูนย์นะครับเราก็มาเช็คตัวนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ปลดออกแล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เครื่องก็จะไม่มีแรงดันค้างในระบบแล้วก็สามารถปิดใช้งานได้เรียบร้อยครับผม
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะพี่เบียร์ขอบคุณพี่เบียร์มากนะคะสำหรับวิธีการใช้งานค่ะสำหรับตัวเครื่องอัดอากาศแรงดันสูงนี้นะคะหากท่านใดสนใจ
ครับผมครับ
หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Entech Security and Rescue ได้ทุกช่องทางเลยค่ะขอบคุณค่ะ